ครับหนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับเช้ามาก็ฝนฟ้าชนลทาโปรยปลายลงมานะครับ ตอนนี้อยู่ที่หอแก้ววัดบ้านเก่าบ่อนะครับครูบาอาจารย์ นะครับที่จะเตรียมธงผมนาคนะครับ นี่นะครับนาคก็โดนฝนนะครับ กำลังเตรียมใบมีดนะครับ พระอาจารย์สนั่นพระอาจารย์ชาติชายหลวงปู่เชื่อมนะครับพระอาจารย์หานนะครับพระอาจารย์ทีกทัศน์นะครับ เสกคาถาบวชตลอดชีวิตใช้น้ำเด้อครับเด้อ ใครได้ใช้ขอให้ได้บวชตลอดชีวิตวสันเดอร์วัน นะครับ ลงคาถาด้วยนะครับ สัจจะสัจจังสัจจะสัจจัง นะครับครูบาอาจารย์นะครับทั้งสิบหกรูปนะครับกำลังเตรียมใบมีดนะครับไว้ตัดกิเลสนะครับ อธิษฐานจิตไว้ปลงผมให้ผู้ใดขอให้ผู้นั้นบวชตลอดชีวิตนะครับ <laughs> เนาะ นี่นะครับนาคพิเศษนะครับ สิบหกนาคหรือจักนาคก็คือตั้งแต่วง
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดนาคนะครับเกินเป้าหมายครั้งแรกว่าสิบห้านาคนะครับแต่ว่าตอนนี้นาคโดนฝนนะครับไม่รู้ว่าอยู่ไหนบ้างนะครับ <laughs> สาธุอนุโมทนานะครับเป็นขั้นตอนพันธุกรรมนะครับนั่งเก้าอี้โรเดอร์ จะปลงผมนาคนะครับ แต่ว่าฝนฟ้าชนลทาตกลงมานะครับครูบาอาจารย์เก็บวัดเกือบไม่ทันนะครับ ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ ต้องมาปลงผมที่หอแก้วนะครับคงจะได้ใช้หอแก้วนะครับซึ่ง สร้างไว้แล้วนะครับ แต่ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าที่ควรนะครับยังมี สิ่งที่ต้องสร้างอยู่นะครับกองกระเบื้องนะครับกองกระเบื้องนะครับที่เตรียมจะปูนะครับ วางอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่นะครับญาติโยม นะครับ ภรรยาของนาคบ้างนะครับญาติของนาคบ้างแม่ของนาคบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนนาคมีแต่นาคอายุมากๆนะครับ เด้อ <laughs> พ่อจ่อยนะครับ ครั้งที่สามเหรอ ว่าเป็นยังบวชได้ตลอดชีวิตเลย นะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะเย็นสบายดีนะครับเพราะว่าฟ้าฝนชนลทา ตกลงมานะครับตอนแรกพระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์อัควังโสนะครับประกาศว่าจะใช้ บริเวณหน้าโบสถ์นะครับเป็นที่ปลงผมแต่ว่าด้วย <laughs> พระพิรุณนะครับ เมตตาโปรยปลายลงมานี่นะครับบริเวณ ว่างไว้ก่อนเด้อ บริเวณหน้าหอแก้วนะครับน้ำ ไหลเลยนะครับนี่แต่ว่าค่อนข้างจะมืดนิดหนึ่งนะครับ ฝนตกลงมาเป็นพิเศษพิเศษนะครับ มาอนุโมทนาวันนี้ได้สิบเจ็ดนาคนะครับตอนแรกพระเดชพระคุณหลวงตาว่าประมาณสิบนาคแต่ว่า ด้วยบุญญาบารมีนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเรานะครับก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ได้ตั้งสิบเจ็ดนาคนะครับ แต่มีนาคหนึ่งที่อยู่ไกลๆนะครับไม่รู้จะมาถึงง่ายหรือเปล่านะครับหลวงปู่อุบลกำลัง มอบพานให้กับนาคนะครับเพื่อจะได้ ปลงผมนะครับครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับพระอาจารย์สมุทัย
ยังยังนั่ง
วิสาลโทหลวงปู่เชื่อมนะครับก็ ทั้งสิบหก ครูบาอาจารย์ทั้งสิบหกรูปนะครับก็เตรียม ที่จะปลงผมนะครับนี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
จะมาจะมา
บรรยากาศตามเหตุตามปัจจัยเด้อฝนตกนะครับก็เลยได้
เออ
อย่าถ่ายให้ดูนะครับ
เออเดี๋ยวมาหัวท่านเดี๋ยวจะมาทำนะ
นี่นะครับ
ผมจะได้
ครับ นำโยมพ่อนะครับมาพ่อนะครับมาบวชนะครับ
ได้ทั้งหน้าแล้ว
สามสาม
เอานับนับจะหน้าแล้ว ฮะ
สิบหกนาคเหรอครับ
ฮะ
สิบหกเหรอครับ
โอ้ กันทะลักมาหอดเลย
ยังอยู่ครับ
โอ้
ขาดกันทะลักผู้เดียวครับ เหลือกันทะลักผู้เดียว
เอาว่าเป็นอย่าง
หลวงหลวงปู่ว่าเหลือนาคที่อยู่ไกลนะครับยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ
จากนี้ไปเป็นพิธี ปลงผมนาควันนี้ไม่รีบเออ ไม่รีบและก็ไม่ร้อน เพราะฝนตกลงมาอย่างดีสาธุที่ละ
พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าวันนี้ไม่รีบไม่ร้อนนะครับเพราะว่าฝนตกลงมาแล้วนะครับ
มันยังแห่นี่จะผู้ชมไม่แห่ เห็นบอก นอ เอา ผู้ใดจะมาเป็นโฆษกมาแม่ ผู้ใดเป็นโฆษกท่านผู้บาอาจารย์ครบแล้วบ่อาจารย์สมุ นับกันเบิ่งได้บัณฑิตผลครบยัง
ตัวเล็กก็มีนะครับหนูน้อย มาร่วมงานบวชของญาตินะครับไม่รู้ว่ามางานบวชของพ่อหรือเปล่านะครับ <laughs> นี่นะครับโยม อ่า ลืมชื่อเลยนะครับโยม สมเพศนะครับ นี่นะครับมอบพ่อบ้านนะครับมาบวชไว้ในบวรพระพุทธศาสนานะครับ
หก ลูกเด้อที่จะลง ขอเอาด้ามมีดโกนมีดโกนมาด้วยเด้อ โอ้ยเป็นมันดีหลายเลยนะ พระโกผมอยู่หอแก้วหมุนขาดีเลย ขอให้ได้เชื่อ อาครูอาจารย์พระสงฆ์ ถ้าไม่มีแล้วนิมนต์เตรียมใบมีดโกนมา สิบหกลูกเด้อ โอ้ยเป็นดีแห้งฝนตก คืนน้ำต้นก็ได้ ไม่ยังไป นะ โอ้จะเพิ่ม เออสาธุสาธุ อ่านิมนต์นิมนต์ครับครูบาอาจารย์ ไม่เคยบอกเลยก็คือแบบ
เพิ่นเตรียมไว้แล้วครับ
บ่แม่นคือโกนนี่มันยังนี่
เพิ่นเตรียมแล้วครับเพิ่นประกอบแล้วครับ
นะ
ประกอบใบมีดเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวก็ทุกคน
ครับ กำลัง
แม่นบ่
ครับเพิ่นไล่เพิ่นนับจำนวนเดี๋ยวครับอยู่ข้างหลังนี่ครับ
อ่านิมนต์นิมนต์ครับเดี๋ยวก่อนนะ ครบทุกรูปก่อนเด้อ นิมนต์ครูบาอาจารย์มาผมมีโกนนี่แล้วแม่นบ่
มีแล้วครับ ด้ามมีดก็มีใบมีดก็มี
มีโกนมีแล้วแม่นบ่
ว่าได้ยินกันเนี่ย
มีโกนมีแล้วแม่นบ่
นี่แล้ววะ
บ่ได้ยินเลยนี่ โอ้ยจะเป็นฝนดีแห้ง ขนาดว่าก็ยังบ่ได้ยินอยู่เลยนี่ มีโกนมีแล้วแม่นบ่ เออก็ว่าสั่นไม่เป็นตัว
ขอความเมตตาถ่ายรูปทั้งนาคทั้งโยมให้เบิดแนวว่าซั่น สิถ่ายวิดีโอเด้อว่าซั่น
เสือปากเสือตัง
ฝนตกลงมาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ
เสือตัง
ตรงหน้า ตรงหน้าหอแก้วนี่น้ำไหลเจิงนองเลยนะครับ อัน
บริษัทบริการครูบาอาจารย์
ขออนุญาตยับลมในเด้อวัน
นิมนต์อีกสักหกลูกเจ็ดลูกครับมาโปรงผมซะก่อนเด้อ ใบมีดโกนด้ามมีดโกนมีแล้ว
น้ำไหลเจิ่งนองเลยนะครับบริเวณหอแก้วนะครับ
แต่ขาดผู้ที่จะปลงผม
เวลาประชาสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับมีนาคอยู่ด้านนอกอีกนะครับ
ถ้าได้ยินแล้วนิมนต์เด้
อ๋อ
อ
นี่นะครับญาติโยมญาติธรรมนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นญาติของนาคบ้างนะครับมานั่งรอนะครับดู ญาติของตัวเองท่านนี้ก็เยอะนะครับ
เอา ลอง ลองยืนประจำหน้ามึงดู
ญาติโยมจากบ้านตำบลเคียงใหญ่นะครับ
ขาดตัวไหนไว้
สาธุอนุโมทนา
คนที่ของผม อ้าวยืนประจำหน้ายืนประจำหน้าเอาอีกไว้เออไม่หอยเอาให้ให้ให้ประจำหน้าโอ้โหผม
นี่นะครับนาคเรียงกันอยู่บนหอแก้วนี่นะครับ
เอาเรื่องมาครับที่มอนขาดเท่าไหร่
ยังไม่ได้ครบครับ ครูบาอาจารย์ที่จะปลงผมนาคนะครับยังไม่ครบนะครับให้จะจำการ รูปละหนึ่งนาคหนึ่งนาคนะครับ
เอาไว้ไว้ไว้ นิมนต์นิมนต์ไปมาหาพระเจ้า มานิมนต์ครับยังขาดอยู่ลูกยืนแน่
ไม่ได้ยินครับ
มนต์นิมนต์
ฝน
ยืนประจำหน้าหลวงปู่เสื่อมมีไว้
ฝนตก
นิมนต์ประจำพยับท้ายรูปนี่
<laughs>
เอายืนประจำหน้าประจำหน้ามีไว้ ขาดเท่าไหร่เนี่ยจะได้เอื้อนเอานี่นะ อ่าไม่ก่อนอยู่ที่
นี่นาคอายุมากที่สุดนะครับ นี่นะครับผู้ปั้นพระพุทธสันติสุขไพศาลที่พระเดชพระคุณหลวงตาพูดถึงเมื่อเช้านะครับพร้อมทั้งหอแก้วนี่เด้อนะครับออกแบบนะครับแล้วก็สร้างนะครับ
ไปที่โกนยุใส่ ไอ้มีโกนยุใส่เอามาให้ไว้น้ำประจำหน้านี่นะมันใส่ข้างหน้าไว้ไว้
โอ้ขออนุญาตเด้อ
ผู้อาจารย์มักยังไง ทำงานไม่ได้เขียนชื่อพระไว้มันก็เลยยุ่ง ถามชื่อว่าอาจารย์ทางไทย มันต้องเขียนไว้เอาประกาศไว้สิเนาะ ถึงเวลาก็ปั๊บแตกเลย
ขออนุญาตถ่ายภาพนาคนะครับ
ไม่ยากไม่โกนนี่
สิบหกนาคด้วยกันนะครับนาคที่สิบเจ็ดยังเดินทางอยู่
เอาทุกวันนี้แล้วนี่นะไม่ใช่
อาจารย์ประจำการสองนาคเลยบ่ครับ โอ้ สาธุสาธุนะครับ
โอ้ ย
นาคหนุ่มที่สุดนะครับนี่ครับ ผิดคาดนะครับไม่ได้กะว่าจะมีฟ้าฝนชลทา ตกลงมานะครับ
ครบแล้วแม่นบ่
ก็เลยค่อนข้างจะขลุกขลักพอสมควรนะครับแต่ว่าได้พิเศษนะครับได้ความเย็น ความเย็นความชุ่มความฉ่ำนะครับ นี่นะครับครูบาอาจารย์ท่านเมตตามาร่วม พิธีปลงผมนาคด้วยนะครับ เด้อนะครับญาติโยมก็ทยอยทยอยมานะครับแม้จะฝนฟ้าชนละทา ตกลงมานะครับก็ยัง นะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
อ่า เฮ้ยบ่มีแต่ไก่บ่ มีแต่ไก่บ่ เออเดี๋ยวพอดีเลย
โอ้
อืม เนื้อเกตบอกใจนั่นน่ะ เออมาโลดมาโลดนะ
นาคที่สิบเจ็ดมาแล้วนะครับ
โอ้ น่ะสุดท้ายบัดนี้
โอ้ ขอบคุณในหลายเด้อมันทายยากบ่
มามามา
บ่ครับ
บ่
บ่ถ่ายง่ายอยู่
มีปลาขาวบ่
อันทาย
เพราะว่าผม
ทายตอนหลวงตาเพิ่น
เออเอาปลาขาวมานั่งละ
ครับมุมมุมกล้องมันกว้างดีนะ
อันกาว่าหลวงตาเพิ่นแคปอันนี้ซอยทายให้สุนาคสุนาคไปเด้อวันเด้อ
อันนี้ออกทั่วโลกเด้
ครับ
อ
เอออยากให้อยากเก็บภาพไว้นะ
อย่านาบูนอัน
เออ
เดี๋ยว
นี้
ผมสิให้อาจารย์โต้ตัวนี้
มันนาบูน
เออผมถ่าย
ขอบคุณหลายๆทั้งอยากได้วิดีโอทั้งอยากได้
ถ่ายรูปพอ
มันมันหลายนะ นะครับคนโลภมากนะครับอยากได้ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับก็เลย บรรยากาศพิเศษพิเศษอาจจะมีปีละครั้งหรือว่าครั้งเดียวในชีวิตนะครับที่จะมี พิเศษอย่างนี้นะครับฝนฟ้าชนละทาอนุโมทนามาแต่เช้าๆนะครับ
อ้าว เออรอพระเดียวพระเดียวพระได้แจ้งครับดอก เมื่อนี้เทวดาเพิ่นซอย พระสัญญาพี่น้องมาบ่ทันได้นี่ หมาพงพันประกาศว่า ตีห้าครึ่งว่าซั่น
ออกไปทางนี้เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ สาธุนี่นะครับญาติโยมนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นญาติของนาคคนไหนบ้างนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับฝนตกลงมาเลยได้มาอยู่หอแก้วนะครับได้อยู่ใกล้ๆกันนะครับ โอ้ถวายพ่อบ้านนะครับ แม่สมเพชนะครับ สงสัยจะถวายไว้ตลอดเลยนะครับ สาธุสาธุอนุโมทนานะครับ เป็นพิเศษพิเศษนะครับบรรยากาศในความชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำนะครับแต่เช้าเช้า เอ้า
จะขอกรรไกรตัดเล็บ
สาธุสาธุสาธุ นะครับ บรรยากาศธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ อาจารย์สมุทัยได้ใบบัวมานะครับ โอ้ยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
หนักรับได้ใบใหญ่
นาคนาคมาแต่ไกลนะครับมาแต่กันทะลักก็เลยได้ใบบัวใหญ่นะครับ พิเศษจริงๆนะครับวันนี้นะครับว่าแต่ทำพิธีแต่เช้าๆแต่ว่าด้วยฟ้าฝนชนละทานะครับตกลงมานะครับอนุโมทนาให้ความชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นนะครับ ไม่ได้เปิดพัดลมเลยนะครับ ปลงผมแล้วก็จะมีพิธีนะครับ พระราชพิธีนะครับ ที่วิหารนะครับจากนั้นค่อย จะบิณฑบาตนะครับแต่ว่าบิณฑบาตไม่รู้ จะบิณฑบาตโดยปกติได้หรือเปล่าหรือว่าต้องเข้าไปใน โบสถ์นะครับเพราะว่าฝนตกลงมานะครับ
อาครูบาอาจารย์ก็ได้ยินแล้วเด้อนิมนต์ที่หอแก้วอีกหน่อยก็ดีเด้อ จะยันโตให้สักรอบเดียวพอ จะยัดโตให้รอบหนึ่งเด้อ
แม่นนาคอยู่บ่นี่ นาคกันทะลักบ่พูนเพิ่นเตรียมไว้พุ่นเด้อตัวตัวมังละตู้เย็นฟังพุ่น เออนี่นะครับ นาคที่สิบเจ็ดนะครับมาถึงแล้วนะครับโอ้พอดีเลยนะครับ พอดีเลยนะครับ
ต่อไปญาติโยมทั้งหลายเด้อ